สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ฐานะการเมืองของประยุทธ์ จันทร์โอชา วันที่ 14 ตุลาคม ภายในการเคลื่อนไหวเรื่องรัฐบาลแห่งชาติ สะท้อนอะไรทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็นจากอดีตประธานสภาหลังยุคเดือนพฤษภาคม 2535 ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็นจากอดีตนายกรัฐมนตรีที่ประสบวิกฤตต้มยำกุ้งเดือนพฤศจิกายน 2540 ล้วนสัมพันธ์กับข้อเสนอว่าด้วยรัฐบาลแห่งชาติทั้งสิ้นความน่าสนใจอยู่ตรงที่ภายในข้อเสนอและความเรียกร้องต้องการต่อรัฐบาลแห่งชาตินั้นล้วนมองข้ามโอกาสและทางเลือกเดิมไปหมดสิ้นนั่นก็คือไม่มีชื่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเหตุใดชื่อของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาจึงถูกมองข้ามไปโดยเจตนาความน่าสนใจอยู่ตรงที่มีการฉวยโอกาสจากภาพของคุณหญิงพจมานดามาพงศ์มาขยายผลเพื่อสร้างมโนภาพในทางการเมืองอย่างค่อนข้างวิลิศมาหรา มองเห็นการร่วมมือระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับพรรคเพื่อไทยแต่ภายในความพยายามต่อจิ๊กซอว์ทางการเมืองในแนวทางเช่นนี้ก็ไม่มีภาพของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นนายกรัฐมนตรีหากแต่เป็นคนอื่นมิใช่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาทุกการเคลื่อนไหวเรื่องรัฐบาลแห่งชาติสะท้อนอารมณ์ร่วมทางสังคมเป็นอารมณ์ร่วมที่มีบทสรุปอย่างแจ่มชัดและตรงกันต่อสถานะและความเชื่อถือต่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาว่าน้อยลงเป็นลำดับน้อยลงและน้อยลงน้อยลงกระทั่งเป็นอาการเข็ดอย่างเต็มพิกัดนั่นก็เพราะประสิทธิภาพการบริหารราชการแผ่นดินตั้งแต่หลังรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม 2557 กระทั่งหลังการเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคม 2562 ไม่มีจุดเด่นเวลา 6 ปีเศษจึงเป็นคำตอบได้เป็นอย่างดีสถานะของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาจึงสัมพันธ์กับวันที่ 14 ตุลาคมการรวมศูนย์ข้อเรียกร้องให้การเคลื่อนไหวในวันที่ 14 ตุลาคมเป็นการขับไล่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาออกจากตำแหน่งจึงสอดรับกับอุณหภูมิในทางสังคมเพียงแต่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาจะยอมรับหรือไม่เท่านั้นเอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ